ธุรกิจติดดาว
สนับสนุนโดย Home Electric Anniversary Sale 28 สิงหาคมถึง 8 กันยายนนี้ ที่ชั้น B ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะดิฉันอยู่ที่จังหวัดกระบี่นะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ค่ะที่การประปาส่วนภูมิภาคนะคะ ได้มาร่วมสร้างโครงการดีๆค่ะ ให้กับประชาชนชาวจังหวัดกระบี่ค่ะ ซึ่งในวันนี้ค่ะดิฉันอยู่กับคุณรัตนากิจวรรณนะคะ ผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะท่านคะในวันนี้ค่ะทางการประปาส่วนภูมิภาคค่ะได้นำโครงการดีๆ อะไรมามอบให้กับประชาชนชาวจังหวัดกระบี่บ้างคะ
ค่ะ มาครั้งนี้นะคะ มาจังหวัดกระบี่เนี่ยเรามอบโครงการ ดีๆ เราไป ปรับภูมิทัศน์รอบแหล่งน้ำซึ่งเราขอใช้จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ที่ตำบลพุเตียวอำเภอเขาพนมจังหวัดกระบี่เนี่ยนะคะ โดยการที่เราไปสร้างศาลานะคะ ซึ่งเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพนะคะ พระชนมายุ 60 พรรษานะคะ ตรงนี้เนี่ยทางการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยไปสร้างศาลา
ค่ะ
อเนกประสงค์นะคะ ตรงที่รอบภูมิทัศน์รอบแหล่งน้ำนั่นนะรวมทั้งมีกีฬากลางแจ้งด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่เป็นเครื่องออกกำลังกายกลางแจ้ง แล้วก็มีการปรับภูมิทัศน์รอบๆแหล่งน้ำให้สวยงามนะคะ เพื่อเป็นการขอบคุณ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ ที่ให้เราใช้น้ำจากจุดนี้ แล้วก็ในส่วนนี้เองเนี่ยเป็นการช่วยเหลือภัยแล้งของอำเภอเขาพนมมา 3 ปีแล้วค่ะ
อืมค่ะจากโครงการนี้ค่ะคาดว่าประชาชนจะได้รับประโยชน์มากน้อยขนาดไหนคะ
ค่ะในพื้นที่ของแต่ละชุมชนเนี่ยได้รับประโยชน์แน่นอนนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่ประชาชนมาใช้เป็นประโยชน์สาธารณะร่วมกันนะคะ
ค่ะ อืมค่ะเห็นว่ามีการควบคุมคุณภาพน้ำด้วยใช่ไหมคะในพื้นที่นี้ค่ะเรามีการควบคุมคุณภาพน้ำเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนได้ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะพื้นที่นี้นะคะ การควบคุมคุณภาพน้ำของการประปาส่วนภูมิภาคเนี่ยเราจะเน้นเรื่องมาตรฐานคุณภาพที่ได้มาตรฐานองค์การอนามัยโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีโครงการที่ยุทธศาสตร์เรากำหนดว่าเป็นโครงการ Water Safety Plan นะคะโครงการจัดการน้ำสะอาด
ค่ะ อืม
ซึ่งทุกสาขาของเราเนี่ยจะต้องตาม process ของการทำ น้ำสะอาดตรงนี้ตามขั้นตอน
ค่ะ
ซึ่งเป็นขั้นตอนต้องเรียกว่า Water Safety Plan เนี่ยเป็น หลักสากลนะคะว่าในธุรกิจน้ำประปาแล้วเขาจะใช้
ค่ะ
Water Safety Plan ในการกำกับดูแลให้กระบวนการผลิตทั้งในกระบวนการผลิตและระบบจ่ายน้ำเนี่ยได้มาตรฐาน
อืม
นั่นนำมาซึ่งว่า น้ำดื่มของการประปาส่วนภูมิภาค ได้เกณฑ์มาตรฐานได้ค่ะ
ค่ะท่านรัตนาค่ะเห็นว่ามีโครงการน้ำประปาดื่มได้ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะแต่ว่าในโครงการนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราต้องขออุบไว้ก่อนค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันในสัปดาห์หน้านะคะว่าโครงการนี้จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างค่ะในวันนี้ค่ะดิฉันค่ะคณาพรวิถีวณิชนะคะและคุณรัตนากิจวรรณนะคะผู้ว่าการการประปาส่วนภูมิภาคนะคะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนจากกันมีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากคุณผู้ชมค่ะ โดยการประปานครหลวงเพิ่มช่องทางบริการผู้ใช้น้ำเพื่อตอบสนองไลฟ์สไตล์ในยุคดิจิทัล โดยการโหลดแอปพลิเคชัน MWA on Mobile ค่ะ แอปของคนเมืองครบทุกเรื่องน้ำประปา คุณผู้ชมสามารถดาวน์โหลดได้ฟรีค่ะ ผ่าน App Store หรือ Play Store หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ MWA Call Center โทร 1125 ตลอด 24 ชั่วโมง และช่วงมองรอบทิศกระชับมิตรชุมชนวันนี้เราจะไปกันที่กลุ่มผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวในตำบลนางลือท่าชัยจังหวัดชัยนาทค่ะ ไปดูกันค่ะว่ากลุ่มผู้ผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ข้าวรายนี้ เขาทำอย่างไรให้เมล็ดพันธุ์ข้าวได้มาตรฐานของกรมการข้าว และยังกระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวชั้นดีออกสู่พี่น้องชาวนาได้อย่างทั่วถึงอีกด้วย คุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆของธุรกิจที่หลากหลายแบบนี้ได้ใหม่ ทุกเย็นวันศุกร์เวลา 17:25 น.ทางททบ 5 ค่ะสำหรับวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วบูและทีมงานธุรกิจติดดาวต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ